อันนี้เป็นทีมแอดมินที่ support ทุกเรื่องเกี่ยวกับทีมเรา นะมีปัญหาอะไรก็จะมีสองท่านสามท่านนะฮะเก่งใบบัวแล้วก็
ใช้นี่ยาวเลยดิ
เจนคอยดูแล
เดี๋ยวยืมถ่ายรูปผมด้วย
ในเรื่อง อื่นๆนะ
สามารถที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราทำงานไม่หนักแล้วก็เราไม่มีเวลานะครับ
เปลี่ยน
โปรแกรมฝึกซ้อมทุกคนทำตาม แล้วก็ทุกคนเคร่งครัดในเรื่องระเบียบนะครับ แล้วก็มาร
ดูแล ทีม ยู สิบเก้า เราขอขอบคุณ
ผู้ใหญ่ต้องยกมือยกไหว้จะโด่งดังมีชื่อเสียงเรื่องนี้ต้องไม่เกิดขึ้นกับทีมชุดนี้ เราคืออนาคตที่เราวาดหวังไว้ว่าชุดนี้คือชุดที่จะต้องไปบอลโลกนะครับ พวกเราคือ เป้าหมายของสมาคมที่เขาวางไว้ให้ ถ้าพวกเราเริ่มจากจุดที่แข็งแกร่งโดยการ
ดีจุดเด่นแล้วก็จุด ด้อยของพวกเราแล้วก็ได้หารือกันทางท่านโค้ช ตุนโค้ชจุนเราว่าจะปรับปรุงยังไงกันต่อไป กลับมาเรื่องของที่เราเพิ่งกลับมาจากเอ่อ
อันตรงนี้เว้นไว้ก่อน แต่ว่าอย่างน้อยเซ็นลายเซ็นตัวเองหน่อย อ่า
เหนื่อยนะ เรื่องเนี่ย